ฟังกูเราเคลียร์จากสะพานก่อนนะ ถ้าเคลียร์ได้เคลียร์นะสะพานอ่ะ
กูมีเน็ตเป็นน่าเป็น
พีเคป่ะ
พีเค
น็อกน็อกต้นไม้น็อก ต้นไม้นี่น็อก สามฮะ เดี๋ยวดูให้มีหินแต่เข้ายาก มีหินแต่เข้ายากมันมีบ้านด้วย
ในบ้านมีนะ
ทำไมมันขึ้นว่าเราเป็นทีมสี่วะพี่
อยู่ตรงนี้สองตัวเลย
เรา2 เม็ด
แล้วนั่งสามไม่ใช่เหรอ
สามตัว
มันมั่วใช่ไหม ผมคุยกับใครวะ
อะไร
ไม่ถามว่าทำไมเรามันขึ้นว่าเราเป็น player สี่
เหรอ
ใช่
มันสุ่มไม่เหรอ player
น็อกอีก ตัวรอเลยมันต้องปีนช่วยเพื่อนมัน
ได้
น็อกสอง
สวย
เด็กตัวนึงต้องปีนไปช่วยเพื่อนมัน
เอาเลยโฟกัส ทีม12
ไกลเห็นปะไอ้วิน
ตายหนึ่งตัว
S2Y นะ ทีม16
วิ่งเข้าบ้านตัวนึง
น่าจะได้คิวป่ะทางนั้น
ใช่ใช่ ไม่รู้ลาไปยัง
พี่ยังไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เนี่ยกริบ วงบีบ
ตรงไหนวะที่ยิงอ่ะใช่มังเหลืองป่ะ
ไม่
ไกลนี่มันอยู่ตรงนี้ไอ้พวกที่เหลือ
หัวแตกตัวไกลตรงนั้น
วงลงเราจะเล่นมักเหลืองของบูธได้นะ
เป็นเดียว
โดนลัด โดนลัดตัว
สู้
แม่งลาดกู มีกระสุนเขียวเหลือเยอะมั้งเปล่าวะ
น่าจะในบ้านไปดูเลย
ผมมี299แบ่งได้อยู่
70 คน
วงจับนะ
วง3นะสับอ่ะ
วิ่งมากระสุนที่เบียร์นะเจ้า
ตามจะมา
รับหน่อยฮะ
ที่หิน
มาหันหน่อย
เก็บ
สวย
อยู่
ยังอยู่นะ บูทแคมป์ก็ยังเล่นได้ งั้นต้องรับทางแถว
โฟกัสบ้านเนี่ย
มาร์คเขียวอ่ะโฟกัสมาร์คเขียว
ให้กูลงไป mark บ้านดีกว่า
บ้านเนี้ย
มึงไม่ต้องลงมึงลงไปทำไมอ่ะสุดท้ายแล้ว
ยิงให้ไม่ขึ้นมาเล่น
ถ้า มา
แต่ถ้ามันโถมพี่อะไม่ไหว
เออ
มันยังวน
ไป
เนี่ยข้างบนมันเราออกง่ายไงพี่ว่า มันขึ้นมาหาเรายาก แต่ผมดูขวาริมน้ำให้ บ้านแอลไม่ได้ออก ผมโฟกัสริมน้ำ
ริมน้ำ
Marked a location.
น้ำกับมาร์คเขียว สองที่
มองฟ้ามาเขียวฮะ
ถ้ามาเรียกเด้อ
เออ
กูไม่อันตรายช่วยได้
บ้านมีคนแล้วไอ้ไผ่เกือบไปแล้วมึง
อันจริงไม่ได้พี่อะ
เข้าบ้านไป
กี่ตัววะเห็น
เห็นตัวหนึ่งบ้าน
เห็นตัวหนึ่ง
Watch out!
เดี๋ยวบ้านจะกันให้เราไม่โฟกัสมัน
มันเข้ามาอะไรเนี่ยพี่
น่าจะลายในบ้านนี้
ปิดเงียบเลย
กูมองไม่เห็นเลย
พวก ให้มีดอทสองอันแล้วเหรออ๋อหนึ่ง
มีแค่เดียว
อะไรนะโจ้
เลดดอทเลดดอท
จะเอาหรือว่ามีเหลือ
เอามีปะ
มีให้
เช็ดหน้าจอ มีสิทธิ์เป็น
มาร์คเหลืองยิง
บ้าน
เอาคิวได้หลายบอลนะ
ได้บอล
จากมา เขียว
มาฟ้ายิงนะ
ทิมมาบ้านดีกว่า
มาร์คฟ้าต้องเข้ามาซัดกับ ลายเนี่ย บ้านล่าง
บ้านนี้มี มักส้ม กับส้ม
ซัดกันละ มาฟ้า
กับเที่ยงคืนเนี้ย
ตรงสี่จะมา องอยู่
องเรา
บูทแคมป์
รับฝั่ง
บ้าน
แคมป์น่าจะยังไม่ออกว่ะ
ต้องโฟกัสนะ
ว่ามันจะซัดกันไหมบูทแคมป์กับริมน้ำ
แต่ริมน้ำอาจจะมา
บูทแคมป์กับริมน้ำ
มาเขียวด้วยนะ
ผมไปโฟกัสฝั่งนู้นกัน
กูถอยช่วยโจ้บูทแคมป์
พี่ไผ่ต้องดูนะกราฟอะกราฟเก่าพี่
เฮ้ยหน้าขับก็ขับขึ้นมา ขับตัด
ตรงไหนพี่
ช่วยดูอยู่
ต้องมองฝั่งนู้นคนหนึ่งนะมาเขียวกู
ขับที่บ้าน
เป็นบวกบ้าน รอดู
10ยิงห้า
ชิดฝั่งนู้น มองไม่เห็นนะ
5ยิง10น้องนะเทกันนะ
มันอยู่หลังบ้านฝั่งนู้น
บ้านบางเหลืองเนาะ
ริมห้า
เหมือนเป็นฟินปะ
เอ็นจีกับฟินปะ
มาร์คเหลืองนะที่กูยิงอ่ะ
ฟินตายสองอ่ะถ้างั้นอ่ะ
11ยิง10นะล่าสุด
พี่ไผ่เล่นไปนะไปดูหลังนะ
ร้านมาหนึ่งนะข้างในเป็น OW
โอเดน่าจะเหลือแค่ตัวไม่ก็สองตัว
โอ้เดี๋ยวน่าจะเหลือสอง ใช่
เฮ้ยสะพานขับรถพาเพื่อนบักกี้ขับรถ
น่าเล่นมาร์คเหลืองนะ
ขึ้นข้างบน ขึ้นมาทำไม ขับบักกี้ข้ามสะพาน อ๋อมันมีด้านล่างรับอยู่
ริมน้ำ
ริมน้ำริมน้ำรอ มาขับเหินไปริมน้ำแล้ว ผมรอมันเล่นอยู่
ทีนี้วิเคราะห์ดีนะต้องรับฝั่งไหนก่อนอ่ะถ้ามันอันตราย
เดี๋ยวกูช่วยเบียร์ดูริมน้
มันไปนู่นแล้วคันหนึ่งพี่ไผ่ขับลงน้ำไป น่าจะขึ้นมุมนี้ พี่โฟกัสเลย
ำเดี๋ยวกูดูเอง
11ยิง15น็อกไป3แล้ว เนต2ยิง1
บ้านซ้ายมีใช่ป่ะมาร์คเหลืองอ่ะ
บ้านนี้มีผมกราฟให้พี่กราฟที่มี
วงบีบอะนะ
ว่าบักกี้น่าจะเล่นตรงมาเขียวไอ้โจ้มึงยิงได้ปะ
ถ้ามันมายิงได้แต่ต้องแจ้งกูก่อน
ฟินตาย
ไม่มันมาไปแล้วตอนนี้
ฟินตายหมด DTW ตายอีกหนึ่ง
ตอนนี้ไม่เห็น
เอ้ย OW ตายอีกหนึ่งนะ
พี่ไผ่ดูริมน้ำไว้นะ
เออกูดูอยู่
ไม่ใช่ ริมน้ำฝั่งนี้ก็ต้องเข้า
ดูฝั่งมาเขียวอยู่ เล่นหลังคาไอ้โจ้
บวกข้างล่าง
D D เอ้ย OW หมดนะกูก็ดีอย่างเดียวเลยสัตว์
โอ้เดี๋ยวไปหมดโอเคใครยิงวะวิน
S2Y พี่ S2Y ไม่ครบเหลือคนเดียว
SY2
ข้างในเป็น A2Y แล้วนะ
S2Y ที่เหลือตัวเดียวปะ
ใช่พี่
มันไม่เหลือตัวเดียวนะข้างในนะ
เหลือสอง
ตัวเดียวกูยิงตายไปสองไงยิงน้องไปสองไง มันอยู่ข้างล่างอ่ะตัวเดียวเท่าที่เห็นนะถ้าไม่ตัวเดียวก็เหลือสองตัววงเปลี่ยนนะ
วงเรานะ
เราต้องโฟกัสรับ mark เหลือง ขึ้นแน่
ต้องให้วินถอยมาหาเบียร์
กูคิดว่า
เบียร์เอ้ย
บ้านยังอยู่ในวงอ่ะ
วินขยับไหนกับเบียร์ รับบ้านมักเหลือง
หลายตี้นะบ้านนั้นนะ ขึ้นมาหาเราแน่ๆตี้หนึง
ถ้าอันตรายให้รีบแจ้งนะกูจะรีบถอย
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเล่นไม่ได้ให้กูเล่นกลางเขาดีกว่า
แกไม่ออก
เพราะว่า
น็อก
ลายไหนออกลายไหน
อันนี้
เดี๋ยวกลางเขาจะมายิงกันน่ะ
โอเคงั้นรู้หน้าที่ตัวเองนะพี่
กลางเขาไหลลายนี้
เคช่วยเบียร์กันนะ
สายมา บักกี้ใต้เนิน ขับออกขับออก ขับมุดไป ระเบิดปะอาคิว
เป็น RQ
โอเค
เฮ้ยวิ่ง
พี่เล่นข้างบนนะ เออผมโฟกัสอยู่พี่
ตรงนี้
โจ้รับซ้าย
กูรับซ้ายอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวรอไหลลงลายเบียร์
อ่ะนายน้อยตาย เดี๋ยวรอนะผมอยู่ในวงนะ ข้างล่างผมไหล น็อกหนึ่ง
โจ้เติม
กูมากูเติมอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวไหวไหว
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
หลังวงไล่นะ
ตรงนี้
ต้องเข้าวงเรา
มันโดนหลังกด หลังหินนี่ตัวนึง
เฮ้ยไอ้แค่ไม่ยิงไม่โดน
ปิดปิดปิดเดโม
สวย
ตรงนี้มีตัว
ไหลมาไหลมารู้แล้วรู้แล้วผมหามุมอยู่พี่โคก
กูเจ็บปั๊มยา
เดี๋ยวสวนให้เดี๋ยวสวนให้รอรับมันอยู่ มันอยู่นอกวง เดี๋ยวมาดูพื้นที่เล่นหน้า
วงเรานะ
ข้างหน้าเดี๋ยวรอลายเดี๋ยวรอลาย
เฮ้ยมันโดน
ค่อยเข้าได้ เข้าพร้อมวงได้พี่ไผ่
เราต้องคุม mark เหลือง
ขยับไปขยับไป สะพานมีนะพี่ครบ
เฮ้ยต้องดูบ้านฝั่งมาเกี่ยวด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวเล่นปิดขวาก่อน
บ้านมาเขียวกูเป้าอยู่เล่นไป
มันน็อกอีกว่าระเบิดอ่ะ
เดโมตายหนึ่ง
เดโมหมดเดโมหมดขวา
เดี๋ยวต้นไม้หมด
โอเคสวยหมด
หมด หินหมดแล้ว
เหลือใต้สะพานนะ อาคิวก็หมดนะ
วงเดินนะ
ผมเหยียบเข้ากราฟนะ
บ้านออกยังวะ
ไม่ชัวร์ไม่เห็นเลย เฝ้าอยู่ไม่เห็นเลย
ไม่ใช่มันแยกกักลงไปบ้านล่างเหรอวะ
ไม่ชัวร์เลยไม่ชัวร์เลยอันนี้ไม่มีข้อมูล
ใต้สะพานโอเคนะ ว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่งใต้สะพาน
ตายกันตายกันตายกัน
ผมเหยียบมานะ
เฮ้ยหน้าสะพาน หน้าสะพานตัวหนึ่งนะ เนียนอยู่
ต้องผมอยู่ในวงนะเดี๋ยวจะมองปิดซ้าย
ระวังหน้าสะพาน
ไประวัง โอ้สะพานไม่น็อก
สมองให้
พี่ไผ่รอดปะ
หน้าสะพานน็อกหนึ่ง
สวย
แจ๋วบ้านตรงปลอดภัยอ่ะ
ตรงกู save อยู่ตรงกู save ตรงกู save เลย
เวง
ไปชุบไปชุบไปชุบ
แจ๋วเลย วางบ้านนะมุมกูอ่ะไอ้มุมวิ่งมา
กูเห็นหน้าสะพาน
ดูหน้าสะพานให้ดูหน้าสะพานให้สะพานน็อกปะ เหมือนมันโดนสายยิง
ฟังกูเราเคลียร์จากสะพานก่อนนะถ้าเคลียร์ได้เคลียร์นะสะพานอ่ะ
กูมีเน็ตเป็นน่าเป็น
พีเคปะ
พีเค
น็อกน็อกต้นไม้น็อก ต้นไม้นี่น็อก
น้ำเหลืองไม่ได้เรือ
สามฮะ
น้ำเหลืองมีหินเปล่า
เดี๋ยวดูให้มีหินแต่เข้ายาก มีหินแต่เข้ายากมันมีบ้านด้วย
ในบ้านมีนะ กูจะว่าปิดบ้าน
บ้านเจ็บบ้านเจ็บมาก
กูจะว่าปิดบ้าน
หัวตัว โอเคโอเคสมมติปิดแล้วเราไล่ได้ไปหินได้
โอเค
กูจะสโมกอีกลูกนึง
บ้านซ้ายเปิดปะ
ใต้สะพานเหลือตรงสะพานยังเหลือใกล้ใกล้ตัวหนึ่ง
หลังหินหลังหิน
กูสโมกไปให้แล้วนะ
ไปไปไป รอเดี๋ยวเราค่อยมุด
กูดักขวาให้
กูร้องหินให้กูร้องหินให้
ล็อกหินไปล็อกหินไปผมเข้าได้งั้นอ่ะ
โจไปเลยทิ้งขวา
ผมได้ที่เล่นละ
กูไป
กูคนเดียว
เดี๋ยวเนตให้เดี๋ยวเนตหลังหินให้
หลังหินน้องหลังหินน้อง
เนตโอ้ยเนตติดเนตติดเนตติดไม่โดนไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวปาไฟไปหลังนี้ รอนะรอโฟกัสหลังกระท่อมนะ กระท่อมต้องออก
เหลือเก้า
หลังต้นไม้หลังนี้มีนะ
ไปซ้ายมา
หลังทำไมน้อง
สวย ติดเหลือหลังกระท่อม
ปั๊มยาปั๊มยารอก่อน
ขวามา หลบมาหลบมา
ขวาน็อกอยู่
ไม่ขวาชิดต้นไม้มี
เหลือตัวเดียว
ผมวิ่งให้ผมวิ่งให้
ไป
หมดหมดหมด
สวยตรงนี้ระบุว่ะ
มาแท่นผมครับ
UMP กูยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยเฮีย damage 600เท่ากันไอเบียร์ขี้หลาจบ
เฮ้ย อะไรอ่ะ